สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เอาไงดีอะตำรวจก็จะแบบมีท่านิดนึงว่าแบบเอ้ยสงสารว่ะเอาไงดีอะ อืมเห็นว่าเราไม่ค่อยมาบ่อยด้วย แต่ว่านายพี่ก็อยู่ตรงนี้ด้วยดิ อ่าเอางี้แล้วกันเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำนายพี่หน่อยแล้วกัน สวัสดีครับวันนี้มาเล่าประสบการณ์โดนไถตังครั้งแรกให้ฟังนะครับผมเอาจริงก็ไม่ใช่ครั้งแรกคือตอนเด็กๆเหมือนเคยโดนยืมตังค์แล้วไม่คืนอย่างนี้ดีกว่า อ่าถ้าเกิดตอนเด็กๆนะเคยเคยโดนเพื่อนชื่อ ชื่ออะไรวะไอ้ทอยมั้ง เออถ้าใครฟังอยู่นะ ก็คือว่าตอนนั้นเหมือนโดนยี่สิบแล้วก็แบบไม่ไม่คืนสักทีจนกูทวงมันทุกวัน ผมทวงเขาทุกวันจนแม่งแบบ เหมือนเหนื่อยแล้วอะคือเหมือนกับว่าตอนนั้นผมเป็นเด็กติ่มหน่อยแล้วเขาเป็นเด็กเกเรหน่อยแล้วเขาก็ยืมแต่คือรู้แหละตอนนี้เพิ่งมารู้ตัวว่าเขาแม่งจะไม่คืนเราอยู่แล้วเว้ย ก็คืออันนั้นอะเขายืมแล้วก็ผมทวงจนมันยอมคืนตอนแบบป หกอะไรเงี้ย แต่อีกเรื่อง เมื่อกี้แม่งเจอตำรวจ แล้วก็ เขาถามว่าคือก็คือคือผมอะเลี้ยวผิดใช่ไหมเลี้ยวผิดเลนแล้ว เอ่อตำรวจอะเขาก็ถามว่า หมายถึงว่าตำรวจก็เรียกใช่ไหมจอดแล้วเราก็ไม่รู้ทำไมเราก็ให้ใบขับขี่ไปเขาก็เขียนใบสั่งให้แหละ แล้วก็คือแบบ แล้วเขาบอกเออสงสารว่ะ ตำรวจบอกเอ้ย เอาไงดีอะตำรวจก็จะแบบมีท่านิดนึงว่าแบบเอ้ยสงสารว่ะเอาไงดีอะ อืมเห็นว่าเราไม่ค่อยมาบ่อยด้วย แต่ว่านายพี่ก็อยู่ตรงนี้ด้วยดิ อ่าเอางี้แล้วกันเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำนายพี่หน่อยแล้วกัน เฮ้ยเขาแบบ เขามีชั้นเชิงผมก็เพิ่งเคยเจอ เขามีชั้นเชิงว่ะ เออแล้วเราก็แบบ อ๋อเราก็เพิ่งมารู้ตัวตอนหลังว่านี่คือถ่าย สวัสดีครับวันนี้มาเล่าประสบการณ์โดนไถตังครั้งแรกให้ฟังนะครับผมเอาจริงก็ไม่ใช่ครั้งแรกคือตอนเด็กๆเหมือนเคยโดนยืมตังค์แล้วไม่คืนอย่างนี้ดีกว่า อ่าถ้าเกิดตอนเด็กๆนะเคยเคยโดนเพื่อนชื่อ ชื่ออะไรวะไอ้ทอยมั้ง เออถ้าใครฟังอยู่นะ ก็คือว่าตอนนั้นเหมือนโดนยี่สิบแล้วก็แบบไม่ไม่คืนสักทีจนกูทวงมันทุกวัน ผมทวงเขาทุกวันจนแม่งแบบ เหมือนเหนื่อยแล้วอะคือเหมือนกับว่าตอนนั้นผมเป็นเด็กติ่มหน่อยแล้วเขาเป็นเด็กเกเรหน่อยแล้วเขาก็ยืมแต่คือรู้แหละตอนนี้เพิ่งมารู้ตัวว่าเขาแม่งจะไม่คืนเราอยู่แล้วเว้ย ก็คืออันนั้นอะเขายืมแล้วก็ผมทวงจนมันยอมคืนตอนแบบป หกอะไรเงี้ย แต่อีกเรื่อง เมื่อกี้แม่งเจอตำรวจ แล้วก็ เขาถามว่าคือก็คือคือผมอะเลี้ยวผิดใช่ไหมเลี้ยวผิดเลนแล้ว เตำรวจอ่ะเขาก็ถามว่า หมายถึงว่าตำรวจก็เรียกใช่ไหมจอดแล้วเราก็ไม่รู้ทำไมเราก็ให้ใบขับขี่ไปเขาก็เขียนใบสั่งให้แหละ แล้วก็คือแบบ แล้วเขาบอกเออสงสารว่ะ ตำรวจบอกเอ้ย เอาไงดีอ่ะตำรวจก็จะแบบมีท่านิดนึงว่าแบบเอ้ยสงสารว่ะเอาไงดีอ่ะ อืมเห็นว่าเราไม่ค่อยมาบ่อยด้วย แต่ว่านายพี่ก็อยู่ตรงนี้ด้วยดิ อ่าเอางี้แล้วกันเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำนายพี่หน่อยแล้วกัน เฮ้ยเขาแบบ เขามีชั้นเชิงผมก็เพิ่งเคยเจอ เขามีชั้นเชิงว่ะ เออแล้วเราก็แบบ อ๋อเราก็เพิ่งมารู้ตัวตอนหลังว่านี่คือถ่าย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ